เอ้าใครโหลดเรียบร้อยพร้อมแล้วส่งชื่อในเกมมาครับ ช่วงนี้เขามีกิจกรรมอันนี้ด้วยนะ World of Tanks ตรุษจีน Chinese New Year นะครับ เข้ามาเล่นกันได้ น่าจะแจกกันเบิ่มๆอยู่แล้ว แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด COMBAT นะครับ เดี๋ยวขอสร้างห้องก่อน ได้ชวนเข้ามาเลย Create Room Invite Only ด่านแรกด่านอะไรก่อนดี สุ่มไหมสุ่มไหมสุ่มอีกไหม
อันนี้ไหม
สุ่มด่านแม่งเลยไหม
สุ่มก็ได้สุ่มก็ได้สุ่มก็ได้
ไม่หมายถึงแบบเราเปิดไอ้เหี้ย View of Name เนี่ยแกเราก็สุ่มแม่งเลยอะ
ได้
ส้มฝาก list ชื่อให้หน่อยไหม
โอ้โห เนี่ยมาแล้วมาแล้วน้องมาแล้ว
เรียบร้อยครับ3-9อันนี้ของแท้เลยนะ ชนกันยับแน่ๆ
มึงเปลี่ยน
แต่ก่อนอื่นคุณเกมทิปอยู่นะ
เฮ้ย อะไรเอ้
แล้วด้วยกู
ยกดปุ่ม start ยังไงนะ
<laughs> ไอ้สัส
นี่ไงล่ะ รถถังกูแบบโคตรทรงพลัง
รถเติมเกมนี้โคตรแพงซื้อ Elden Ring ได้เลย
จริงเหรอครับเนี่ยผมมีอยู่500,000ใครเอาอะไรบ้างผมส่งของขวัญให้ <laughs> หยอก
เฮ้ยได้
หยอกหยอก
ไอ้เชี่ยนี่หาเรื่อง
แต่อันนี้เป็นตาสาธิตนะ รอบสาธิตยังไม่ได้เล่นจริงนะ
อธิบายกติกาไหมเผื่อแบบคนมาใหม่เขายังไม่รู้
อธิบายเลยก็ได้มึงอธิบายเลย
คืออย่างนี้นะครับคืออย่างนั้นแล้วก็อย่างนั้นแหละ
ใช่เลยชักเฮ้ย
ครับคืออย่างนี้นะครับก็คือจะแบ่งเป็นสองฝั่งฝั่งทีมผมอย่างเงี้ยจะเป็นฝั่งที่หนีก็คือสามารถยิงได้ก็คือจะมีเป้าหมายหนึ่งคนอันนี้คือถ้าใครชนคนนี้ได้ก็จะได้รางวัลไปส่วนอีกสองคนนะครับเป็นคนคุ้มกันอันนี้ยิงได้ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งที่เป็นฝั่งผู้ไล่อะครับก็คือชนได้อย่างเดียวห้ามยิง ยกเว้นจะเวลาเกินแล้วเราจะมีกฎพิเศษให้ยิงได้
ซึ่งเวลาเกินเนี่ยของเราเนี่ย timer ของเราอยู่ที่กี่นาทีนะ
ที่กี่นาทีครับผม
ถ้าเราประกาศฉีกสนธิสัญญาหยุดยิงเมื่อไหร่ พวกมึง 9 คนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งซัดกูมาได้เลย และทีเนี้ยพวกกูจะไม่ยิงคืนแล้ว เพราะไม่มีเวลายิงคืนหรอกแค่ <laughs> หนีอย่างเดียว
สรุปพี่ส้มสาระสุด
จริงครับมันเป็นอย่างนี้มานานแล้วครับ ที่เห็นหมุนๆอยู่ข้างหน้านี้นะครับ
คือด่าน
และเราก็มีทั้งหมดอยู่ 44 ด่านถ้วนๆในเกมนี้ให้เราเลือกเล่นนะครับ และเราจะไม่เลือกเอง เราจะให้ดวงเป็นการเลือก
ยิงเพื่อนได้ไหมครับ
ยิงได้ครับ แต่โดนระวังด่าพ่อ
ระวังโดนด่าพ่อ
และเป็น สเต็ป ไป
ไปนี้ไปนี้ ตั้งป้อมรอเลยแม่งมาตรงกลางแน่นอน
ตั้งป้อมไหลขับเหอะเชื่อกูอย่าอยู่นิ่งๆ มันเยอะ เดี๋ยวเห็นกันเองนะครับว่ารถถังใครสีอะไร เพราะว่าชัดมาก กูทาเขียวแบบเขียวอีอ่ะ
รถขัง
ไอ้ฟ้าก็ฟ้าแบบฟ้า เราไม่บอกนะว่าเราจะไปทางขวา
โอเคก็ไม่บอก
เอ้ยรถกูดิฟรถเรียบร้อย
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ชิปหายแล้วที่อย่างเยอะเลย
โอ้แล้วแม่งชนตัวป้องกันก่อนด้วย
โอ้โห ไอ้เหี้ยอย่างนัวชิบหายแล้ว
แม่งชนตัวป้องกันก่อนด้วย
ชิบหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบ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 
อี ยิงไม่โดน ชิบหายแล้ว
เฮ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยเพื่อน
กูช่วยอยู่
เฮ้ยตีนข่าวแตกตีนข่าวแตกยังไงล่ะระบบสมจริงโดนยิงก็ตีนข่าวแตกได้เกมดีขนาดนี้ไปโหลดกันมานะครับใส่โค้ด
ซ้ำ
combat ด้วยแม่เป็นไงถึงจะตื่นเต้นแค่ไหนกูขายของได้สัส
ใช่เพื่อน มึงนี่สุดยอด
โอ้โหเย้ยหันกลับไปแม่งแดงเป็นแถบเลย
กูช่วยมึงอยู่กูช่วยมึงอยู่
โอ้โหเย้ย
โอ้ยโอ้ยกูโดนชนมึงช่วยตัวเองไปก่อนมึงช่วยตัวเองไปก่อนมึงช่วยตัวเองไปก่อน
ได้เข้าห้องน้ำแป๊บนึงชิปหายแล้ว เหี้ยโคตรน่ากลัวเลยสัตว์แม่งโคตรเยอะเลย
กูยิงก็อยู่กูยิงก็อยู่ ยิงไม่โดน
โอ้ยโอ้ย ชิบหายแล้ว เอ้ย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 โอ้ กูดำ666ไอ้เหี้ยนี่รอบที่แล้วก็ชนกูไม่ใช่หรออะไรที่แล้วอ่ะ
ไม่รู้กูยิงทิ้งก่อนคันรถใครไม่รู้
โอ้โหเหี้ยอย่างเละเลย
ไอ้เหี้ยแฟนคลับวิ่งตาม
เอาทุกคนเข้าใจกติกานะครับถ้าเข้าใจแล้วกด1ในแชทให้ผมหน่อย
2
2 1 1 1 2เชียร์ชิกกี้3โอเคโอเค3
1 1
3เอา3เอ้ยแล้วก็พวกเราอ่ะกูว่านะใส่ไอ้นี่ไปด้วยใส่ turbocharger ไปด้วย
ได้ตรงไหนอะ
เข้าไปที่
เฮ้ย
ที่รถเราใช่ไหมแล้วเพิ่มวิ่งเร็วอ่ะ
ผมใส่แล้ว
นี่มึงใส่แล้วมึงตายคนแรกเลย
ใส่แล้วผมเลย
ไปที่รถเราแล้วไงต่อ
ผมใส่แล้วเลยวิ่งวิ่งไปตายคนแรกก่อนเลย
ไอ้เหี้ยไม่กันไม่ไหวจริงนี่ขนาดตะกี้กูใส่นะกูยังโดนไม่หยับโดนไม่พักเลยอ่ะ
มึงคิดว่าฝั่งนู้นเขาจะไม่ใส่หรือไง
เฮ้ยไม่รู้ใครจะใส่ไม่ใส่แล้วแต่กูใส่นี่ตอนนี้คือทุกคนกำลัง
ใส่ turbocharger
ที่ ไอ้เหี้ยที่นี่อยู่นี่คือใส่ turbocharger อยู่ใช่ไหมกูไม่น่าไปบอกมันเลยมาครับอันนี้เอาจริงแล้วนะ
อันนี้เอาจริงไงฮะแจกมัดขอได้ฮะ
ใช่ครับเป้าหมายแรกคือใครเอ่ย
คือ
กูอีกแล้วเหรอ
มึงแหละ
เฮ้ยมันมี mark บอกด้วยว่า village warehouse railway อะไรเราไปทางไหนดีเราไป
ไม่รู้
warehouse เนี่ยแล้วเราก็บอกคนว่าเราไป warehouse ใช่ป่ะแต่จริงๆแล้วเราเลี้ยวไป city
โอเคได้
เขาไม่รู้หรอก
เขารู้แล้วล่ะ
ส้มอย่าลืมว่าเราหนีมึงวิ่งเหมือนจะไปยิงเขาอะ
ไม่ได้ไปซิตี้เหรอ
ไม่ไป
ไอ้นี่ก็เชื่องเกินมึงไม่เหลี่ยมหน่อยโอ้โห
โอ้ยเหี้ยชิบหาย
กันเองอีกไอ้สัตว์
ชิบหาย
ขอโทษ
โอ้ชิบหายแล้ว
มาเจอเราโอ้โหมาเจอเราแล้วมาเจอเราแล้ว
เฮ้ยโอ้ยมันจะไหวไปเป้าเกมไวไม่ดีนะเกมไวไม่ดีนะเกมไวไม่ดีนะ โอ้โหแดงเป็ด
เฮ้ย
ไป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 หนีเร็ว
ทางขวามีอีก 2คันทางขวามีสองเราจะเลี้ยวซอยหน้า นี่ไงนี่ไงนี่ไง อุ้ย
ใครชนมึงอ่ะ
อามูโด800อ๋อคุณเต้าข้นนะครับคุณเต้าข้นได้มาสคอตตัวแรกไปนะครับเป็นของคุณเต้าข้นนะไอ้แต่ด่านเมืองแม่งนัวจริงว่ะแม่งล็อกหลบแบบ
ได้มัสคอต นัวจริง กูเลี้ยวล่าบอกสะใจของผม ไม่เอารางวัล
เฮ้ยนี่ไม่เอารางวัลอยากชนมานานละไอ้ฟ้านะครับตอนนี้ฟ้านะรถไอ้เชียชิบหายละหิมะมันตกกระบองสีไม่เห็นเลยว่ะ
เออว่ะเฮียพวกมึงสุ่มเอาแล้วกัน <laughs>
มันมองสีไม่เห็นเลยอะมึงคันไหนเนี่ยคันกลางหรือคันขวาวะกูเองยังมองกันไม่ออกเลยพวกมึงจะมองออกยังไงวะชิบหายละ
เขาเจอแล้วว่าดิเหี้ยกูไปละเจอกัน
ยิงก่อนยิงก่อนได้เปรียบเขายังไม่รู้เว้ยมันมีแค่คันเดียวที่รู้ว่าเราอยู่ไหน
ใช่
เรียบร้อยกูยิงตีนตะขาบแตกเราเอาก่อนเลยป่ะเราเอาก่อนคันนึงเลยป่ะ เรียบร้อยไปแล้วเอ้ยไอ้หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าเพื่อนหลังเข้า
กลับไปกลับไป
ไอ้ฟ้าอยู่ไหนเนี่ยฟ้าอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ย
มาตามมามาตามมามาตามมาเดี๋ยวบังให้
ชี้ด้วย ล็อกหลบกูเลี้ยวสุดวงกูเลี้ยวสุดวงกูเลี้ยวสุด
โอ้โหอย่างเยอะไอ้เหี้ย
ชนให้ชนให้ชนให้ อ่ะ
โอ้โหข้างหลังเป็นล้านเลยเหี้ยบิ๊กแอสเหรอมีคนเป็นล้านคนเนี่ย
ช่วยด้วย
โอ้โห ระเบิดปะระเบิดปะ ระเบิดปะเรียบร้อยถึงเวลากูขับหนีต่อ
คนที่ได้เป็นกูดำ666นะครับ
และกูดำอีกแล้วเหรอ
กูดำ
มึงตึงยังวะกูดำเนี่ย
แล้วมึงโดนใครไล่อยู่
อีกูเบรกกูเบรก
ยิง
ยิงไม่ได้มีเวลาให้ยิงด้วยเหรอโหยข้างหลังอย่างเยอะ
มึงออกซ้ายเลยมึงออกซ้ายเลยมีคนดักขวาเต็มเลยมึงออกซ้ายเลย
จริงเหรอ
ซ้ายก็มีดักซ้ายมีดักขวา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 
โอ้
ซ้าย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 ไปซ้ายไปซ้ายซ้าย เฮ้ยใช่เหรอมึงมาทางนี้ใช่เหรอ
กูว่าไม่ใช่กูว่าไม่ใช่เพื่อนแต่กูกลับกูถอยหลังไม่ได้เพื่อนเอาละ
งั้นมึงไปก่อน
ยังไง
มึงไปก่อนมึงไปก่อน
ยังไงดี
มึงไปก่อนอะไรไม่รู้มึงไปก่อน
อ่ะลาก่อนโลกใบนี้ลาก่อนโลกใบนี้โอ้โหไอ้เชี่ยเรียบร้อย
ซ้าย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 
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
นี่แล้วมีคนตกต่ำด้วย
มีคนโดดตามมา
มีเรือน้ำอีกเกมหนึ่งอะถ้าอยากว่ายน้ำอะ
มีเรือมีใครอยากได้เรือไหม
ไลฟ์ที่แล้วมีคนบอกอยู่นะบอกว่าอยากเล่น Warship อะ
ลูกค้าได้ยินไหมครับ
ตอนนี้ยิงไอ้ส้มนะครับตอนนี้ยิงไอ้ส้มนะ
ชน
ชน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 พวกมึงชนอย่าเพิ่งยิงกูพูดผิดกูพูดผิดขอโทษไม่บอกหรอกนะว่าไปทางขวา
เดี๋ยวเลย
เพื่อนเต็มเลยเต็มเลยเฮียทางที่มึงเพิ่งเลี้ยวอะเต็มเลยสัตว์
กลับมากลับมากลับมา
1,900 1,900 1,900
เฮ้ยใครชนเขาบอกให้ชนไอ้ส้มมึงมาชนกูทำไม
กูบอกแล้วชาวโดมชนไม่เลือกหน้าไอ้ชัด
ไอ้เหี้ยโอ้โหแล้วสี่คันมาอยู่กับกูไอ้ส้มสู้ๆนะ เรียบร้อยไอ้ส้มรอดเปล่าส้มรอดเปล่า
ไม่ได้ 18ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ไอ้ส้มรอดอยู่ มึงซ่อมเดี๋ยวนี้
กูหลบกูหลบกูหลบเฮ้ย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 เขาให้ชนไอ้ส้มไม่ชนกู
ไอ้ส้มโดนไล่อยู่ ไอ้ส้มโดนไล่อยู่ไอ้ส้มโดนไล่อยู่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยชนกันเอง
ช่วยส้มไอ้ส้มวิ่งอย่างเดียวมึงไม่ต้องสนใจมึงวิ่งอย่างเดียว
เออเรียบร้อยกูเหลือคนสุดท้ายอีกแล้ว
แล้วเป็นเต้าคนได้ไปอีกรอบหนึ่ง
ต้องคนอีกแล้วเหรอ นี่คุณรถถังลงน้ำได้
โอ้โห
โอ้โหจับปึ๊บปึ๊บ
ดำน้ำ
ไปแล้วรถดำน้ำรถถังดำน้ำ
จะพังแล้วนะมึงอะ
และเรียบร้อยกูตาย มีคนดำน้ำกับกูอีก2คนรอบสุดท้ายนะรอบสุดท้ายชาวโดมเล่น
เกียร์สอง
tier 3นี่แหละแต่เราเล่น tier 5
มันก็ไม่ได้ห่างกันมากนะเอาจริงๆแล้ว
ก็ดีกว่าเราเล่น tier ต่ำกว่าตอนแรกอะตานี้แจกเป็นถุงผ้านะถุงผ้า
โอ้
limited คือด่านนี้มันมีอุโมงค์มีนู่นนี่นั่นด้วยนะคือมีอะไรให้เล่นเยอะ
ด้วย ไปด้วยเราไม่จำเป็นต้องหนีแล้วนะเราซุ่มได้นะเว้ย
ใช่กูพยายามอยู่
พยายามเฮียอยู่อย่างโล่ง <laughs> เฮ้ยกูเจอ
แล้วทำไมกูยิงไม่โดน
โอ้ยโอ้ย
กูยิงอย่างแรงอะ เฮ้ยเพื่อนเริ่มเจ็บว่ะโอ้โหเย้ย เรียบร้อยแตกหนึ่ง
ทำไมมันสะท้อนหมดเลยอะ
เฮ้ยอย่าเอ้ยโอ้โหยิงเหลือ3
มึงไปซิมึงไปซิ
มันมีตัวสายอยู่มันเล็งกูอยู่
โหมันไม่ได้เลงมันจะมาชนมึงด้วยซ้ำอะ
ไอ้นี่มันจะเรียบร้อยกูแตกและ I am dog ได้ถุงผ้าไปมีถุงผ้าอันเปล่าอยากเล่นตาวะ
มีในสต็อกอยู่
จะแจกวะ
แจกได้แจกได้
จะแจกถ้าจะแจกครั้งเนี้ยขอเล่นสัก tier 7
8ได้ไหม 8มัน9คนนะเว้ยเฮีย
8ไหวเหรอ โหเลือดเราเลือดกูเป็นพันไอสัตว์พวกมึงเจอกู
กูไม่ได้จะว่าอะไรนะ damage รถกู300อะ
พวกมึงเลือดกันคนละ300-400มึงโดนกูยิงทีเดียวตายอะตายที่แล้วมึงทำอะไรไว้อะตายนี้เจอกู
มึงว่ามันจะมาทางไหนบ้าง
ไม่รู้ว่ะ
รู้สึกว่ามันจะมาทุกทางอะ โอ้ยมึงปืนอะไรวะนะ
ปืนไอ้นี่เล่นปืนกล
เป็นคนไง
เฮล
ไอ้
คิวตะกี้บอกเฮลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนนึงยืน AFK อยู่
เราบี้เลยบ้านเราไม่ยิงเราขับบี้
โอ้กูรู้แล้ว AFK ได้ไง กูรู้แล้ว AFK ได้ไง
ทำไมอะ
มายืนดูเฮ้ย
แล้วมันเป็นภาพนั้นได้ไงอะ
ไหวป่ะน้องชาย
บูลลี่เราบูลลี่เด็ก
เฮ้ยเฮ้ยขอ5 บาทได้เปล่าขอ5 บาทได้เปล่า
เอามา5 บาท5 บาทดี5 บาท
5 บาทดี 5 บาทดี
นี่เราแม่งเก่ง
เก่งดีเฮียแล้วถัง tier 8ไอ้สัสเรา3-9เรา tier 6พออ่ะผมไม่แต่งรถด้วยอ่ะ
tier 6นี่
ตัว X tier 6อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตัว X ตัว
คน
X ไม่ใช่เดียวหกนะ
ดูบอกไอ้ชา
เอาไงทางไหนดีทางไหนดีเฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วคันนึงว่ะคันแรกก่อนเลยปะก่อนคันแรกก่อนเลยปะ
แจกของ Reloading
เฮ้ยเขาหลบ
ไม่กูว่า tier 6แม่งก็ยังโกง
อุ้ยกูโดนมึงใครมึงใคร
อุ้ยกูโดน
มึงใครมึงใครโอ้ยกูเริ่มเจ็บว่ะกูเริ่มเจ็บว่ะ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนตั้งหลักตั้งหลัก
กูตาย
เขาเริ่มยิงมาจากด้านบนอ่ะ
ตั้งหลัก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 
โอ้และอย่างช้า
โอ้เชี่ย
เป้านิ่งไม่ได้
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเพื่อน
โอ้ย
ชิบหายแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยอย่าเบียดดิอย่าเบียดดิอ่ะจะเออจะอ่ะโหแล้วกูเกือบตายตอนนี้
ช่วยด้วย
นี่โดนมึงโดนกู แตกกูแตก อุ๊ย
อุ้ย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 เอ้ยกูจะแตกกูจะแตกเอ้ยเอ้ยเอ้ยกูจะแตกเอ้ยเอ้ยมีคนจะได้ถุงผ้ามีคนจะได้ถุงผ้า
เรียบ มีคนจะถึงผ้า
มีคนจะได้ถุงผ้ามีคนจะได้ถุงผ้า
ใกล้แล้วครับเหลือ20 damage เรียบร้อยใครเป็นคนยิง
อาอ่องได้ถุงผ้า
คุณ
และเป็นอาอ๋องครับผมไม่เป็นไรช่างถุงผ้าก่อนเราดูไอ้ส้มก่อนครับ
แต่ตอนนี้เริ่มมีปัญหาแล้วครับผมยิงภรรยาผมตายครับ
<laughs> ไอ้เหี้ย
เอาเขาเดินมาข้างๆโต๊ะแล้วครับ
ไอ้เหี้ยดิ ช่องนี้ทำคลิปเกมอะไรผมลองไปดูเล่นกับทุกเกมเลยนะโอ้ขอบคุณมากครับ
เปิดช่อง น้ำตาจะไหล
แต่เอาจริงๆนะเกมที่ผมทำมาทุกเกมคือเกมที่ดีจริงๆที่ผมอยากให้ทุกคนเล่นไงคือกูคัดมาให้แล้วฉัน
เวิร์ วอชิปเงี้ย
World of Tanks เงี้ยอันนั้นลูกค้าล้วนๆเลยแต่ดีเฮียไม่งั้นไม่ไลฟ์ยาว3 ชั่วโมงหรอกปกติ2 ชั่วโมงก็ลงแล้วไอ้เฮียติดลม <laughs> เพิ่มเหมือนกันนะ
ลูกค้าได้ยินไหมครับ?